สวัสดีจ้าพ่อแก่แม่แก่จ้า นี่คือจุดเปลี่ยนผ่านจุดชมวิวเขาพังเหย อำเภอภักดีชุมพลเนาะ เดี๋ยวพาไปดูพื้นที่ ที่จะดูว่าข้างล่างเป็นอำเภอภักดีชุมพล โน่นมองเห็นหลังคาเล็กๆขาวๆของเรา เดี๋ยวจะพาเดินไปดู ชมวิว นี่พาไปดูแล้ว รอบๆตรงนี้ก็จะลมแรงมาก เขาจุดเปลี่ยนผ่าน ภาคอีสาน สู่ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เขตเพชรบูรณ์ นี่คือจุดชมวิว ของเขาพังเหย จังหวัดชัยภูมิ
ลูกแม่เดี๋ยวตก
จะต้องเปลี่ยนผ่านลงสู่ภาคเหนือ พื้นที่ ดูชมวิว สวย ประมาณนี้ หากใครผ่านมาก็ แวะมาเที่ยวได้เพราะทางนี้ก็ สวยเหมือนกันวิวตรงนี้ก็ลมแรง หน้าหนาว ยิ่งหน้าฝนยิ่งสวยพื้นที่ งามมาก โอ้ข้างล่าง ภักดีชุมพล มองไกลๆไปนู่นแหละ ไกลมาก มองเห็นหลังคาเล็กๆนั่นแหละคืออำเภอภักดีชุมพลแหละ เอาวันนี้เอาแค่นี้ก่อน เอามาฝาก จุดชมวิวเขาพังเหย จังหวัดชัยภูมิ จ้า